สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุทัยวรรณชูแก้ว วันนี้ก็จะนำเสนอในเรื่องของกระบวนการพัฒนาหลักสูตรค่ะ มนทิชาชนะสิทธิ์ได้กล่าวถึงกระบวนการหรือขั้นตอนการพัฒนาหลักสูตรดังนี้ หนึ่ง การสร้างหลักสูตรได้แก่การศึกษาข้อมูลพื้นฐาน การกำหนดจุดมุ่งหมาย การกำหนดเนื้อหาสาระ การกำหนดประสบการณ์การเรียนรู้ การกำหนดวิธีการวัดผลและประเมินผลค่ะ สอง การนำหลักสูตรไปใช้ สาม การประเมินผลหลักสูตร และ สี่ การปรับปรุงแก้ไขหลักสูตรค่ะ ธำรงบัวศรีได้กล่าวถึงกระบวนการพัฒนาหลักสูตรไว้ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง การวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน ขั้นที่สอง การกำหนดจุดมุ่งหมายของหลักสูตร ขั้นที่สาม การกำหนดรูปแบบและโครงสร้างของหลักสูตร ขั้นที่สี่ การกำหนดจุดประสงค์ของวิชา ขั้นที่ห้า การเลือกเนื้อหา ขั้นที่หก การกำหนดจุดมุ่งหมายหรือจุดประสงค์ของการเรียนรู้ ขั้นที่เจ็ด การกำหนดประสบการณ์การเรียนรู้ ขั้นที่แปด การกำหนดยุทธศาสตร์การเรียนการสอน ขั้นที่เก้า การประเมินผลการเรียนรู้ และขั้นที่สิบ การจัดทำวัสดุหลักสูตรและสื่อการเรียนการสอนค่ะ ทาบาได้กล่าวถึงขั้นตอนการพัฒนาหลักสูตรไว้ เจ็ด ขั้น คือ หนึ่ง การวินิจฉัยความต้องการและความจำเป็นของสังคม สอง การกำหนดจุดมุ่งหมาย สาม การจัดเนื้อหาสาระ สี่ การเลือกประสบการณ์การเรียนรู้ ห้า การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ หก การกำหนดวิธีการและประเมินผลค่ะ เซเลอร์ อเล็กซานเดอร์ และเลวิท ได้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับขั้นตอนการพัฒนาหลักสูตรไว้ดังนี้ หนึ่ง การศึกษาตัวแปรต่างๆจากภายนอก ซึ่งได้แก่ ภูมิหลังของนักเรียน สังคม ธรรมชาติของการเรียนรู้ แผนการศึกษาแห่งชาติ ทรัพยากรและความสะดวกสบายในการพัฒนาหลักสูตร และควรคำนึงให้คำแนะนำจากผู้ประกอบอาชีพด้วยค่ะ สอง การกำหนดความมุ่งหมายและวัตถุประสงค์ เพื่อการออกแบบหลักสูตรโดยนักวางแผนหลักสูตร และใช้ข้อมูลทางการเมืองและสังคม เป็นพื้นฐานในการตัดสินใจ ในการออกแบบหลักสูตรค่ะ สาม การนำหลักสูตรไปใช้ โดยครูจะเป็นผู้พิจารณาความเหมาะสมของการสอน การวางแผนหลักสูตร รวมถึงการแนะนำแหล่งของสื่อการเรียนการสอน โดยให้มีความยืดหยุ่นและมีอิสระแก่ครูและนักเรียนค่ะ สี่ การประเมินผลหลักสูตร จะทำโดยครูเป็นผู้พิจารณาขั้นตอนการประเมิน เพื่อตรวจสอบความก้าวหน้าของนักเรียน โดยวางแผนหลักสูตรร่วมกัน จะพิจารณาขั้นตอนการประเมินผลหลักสูตร ซึ่งข้อมูลที่ได้จากการประเมินผลนะคะ จะใช้เป็นพื้นฐานการประกอบการตัดสินใจค่ะ ดังนั้นการพัฒนาหลักสูตรจึงหมายถึงการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลักสูตรที่มีอยู่เดิมให้ดียิ่งขึ้น หรือการสร้างหลักสูตรขึ้นมาใหม่ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของสภาพสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป การพัฒนาหลักสูตรจะต้องพัฒนาในลักษณะที่กว้างๆ โดยยึดถือแผนการปฏิบัติของชาติเป็นหลัก เพื่อให้ผู้ใช้ในระดับต่างๆ นำไปขยายหรือปรับเป็นแนวทางในการพัฒนาหลักสูตรต่อไปค่ะ การจัดทำหลักสูตรหรือหลักการพัฒนาหลักสูตรนั้นนะคะ มีสิ่งที่ต้องปฏิบัติและพิจารณาที่สำคัญคือ จะต้องกำหนดเป้าหมายเบื้องต้นหลักสูตรที่จะทำนั้นให้ชัดเจนว่ามีเป้าหมายไปในทิศทางใดเพื่ออะไร ทั้งในโดยส่วนรวมส่วนย่อยของหลักสูตร หลังจากนั้นจึงเลือกเนื้อหา กิจกรรมการเรียนการสอน วิธีการประเมิน และกิจกรรมรูปแบบในการนำหลักสูตรไปใช้ในโรงเรียน ซึ่งการดำเนินการจะต้องเป็นไปอย่างต่อเนื่อง จึงจะทำให้การพัฒนาหลักสูตรดำเนินไปอย่างครบถ้วนและเกิดผลดี นั่นก็คือได้หลักสูตรที่มีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ